สวัสดีจ้า มื้อนี้กับข้าวบ้านนาคุณย่ายูร ค้างหม้อข้าวไว้แล้วก็เลย ย่างมากลางทุ่งจ้ะ มาหาถ่ายคลิป กลางทุ่งไร่ทุ่งนาให้พี่ให้น้องเบิ่งยามมื้อเช้า น้ำหมอกหลายหลายจ้ะ ตอเฟืองเปียกเบิดย่าง หมอกลงหลายคักจ้ะ เบิ่งบรรยากาศตอนเช้าๆจ้ะ <coughs> โอ้ น้ำหมอกลง แนมไปเป็นขาวๆอยู่นำตอเฟือง หมอกหลายคักจ้ะ หมอกลงหมอกลง ย่างไปกะเปียกเบิด หมอกหลายคักจ้ะ หิมะบ้านนอก <laughs> หิมะบ้านนอกบ้านนา <laughs> น้ำหมอกน้ำค้าง ยามมื้อเช้า โอ้ ตอเฟืองหญ้าแห้งแห้งก็ซื่นขึ้นเด้อบัดนี้ โอ้ย ดีแล้วน้ำหมอกหลายๆ หญ้าสิได้โป่งให้งัวให้ควายได้ กินได้เล็ม จักสิถ่ายหยังให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะจ้า อยู่เถียงไร่เถียงนาตื่นขึ้นก็ ค้างหม้อข้าวไว้ก็ย่างหั้นตั่วบัดนี้ ย่างนำทุ่งไร่ทุ่งนาตั่ว เออ พู้น พู้นล่ะหลานกำลังเอา เออนี่หลานชาย อยู่ทุ่งนา หมอกแรงคักเนาะมื้อนี้เนาะ มื้อนี้หลานชายเอาควายออก หมอกแรง อ้าว อ้าว มาหยัง หือ มาหยัง ไปหาแม่ไป ไปเร็ว โอ้ย น่ารักจังเลย ไป ไปเร็ว ไปหาแม่เด้อ ย่างย่าง น้ำหมอกลง ลมเย็น เฟืองตอเฟืองก็นุ่มๆ ยำง่ายๆพากันกิน นะ จั่งใด อยู่บ้านนอกบ้านนาจั่งซี้ล่ะจ้า บ่มีหยังมื้อมื้อหนึ่งตื่นขึ้น นั่นล่ะ คันลงไปทางทุ่งก็พู้นล่ะน้องสาวพู้นล่ะ โอ้ย เบิ่งฝูงนกกำลังบินจ้ะ กำลังบินเต็มเลย นกบินเต็มเลย ฝูงนกกำลัง บินออกหากินหา อยากคือคนนั่นล่ะ ตื่นเช้ามา โอ้ ก็มีเท่านี้ล่ะจ้า อันนำทุ่งไร่ทุ่งนา พู้นแนมเห็น แนมไป หลานจูงควายจูงหยังไปยังแนมบ่เห็นกันนี่หมอกมันหนาหมอกมันลงแรงจ้ะ พู้น โอ้ <coughs> ย่างไปไกลก็บ่ได้ พู้นเห็นพอมุมไม้มุมไม้นี่ หมอกหลาย อ่ะ ถ่ายให้เบิ่งส่ำนี้ล่ะจ้า ไปเบิ่งหมอกเข้าก่อนจ้า สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดติดตามให้กับข้าวบ้านนาคุณย่ายูรนำแหน่เด้อจ้า แล้วก็ฝากกดติดตามให้พ่อเพียงบ้านนาปู่ศักดิ์นำแหน่เด้อจ้า ขอบพระคุณหลายๆจ้า สวัสดีค่ะ